ดีทุกคนทุกท่านด้วยครับอยู่ผม PMBangka Channel อยู่ในเกม Minecraft นั่นเอง เย้ ก็อยู่ในช่วงของการรีวิว add-on ที่มีชื่อว่า Stack ของนั่นเองนะครับ 64 จูก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆแต่กดแล้วเริ่มรับชมได้เลยครับผม โอเคครับตัวนี้ก็อยู่ใน add-on ที่ stack ของนะ เดี๋ยวแป๊บนึง add-on stack ของหมายถึง คือสามารถไอ้บล็อกเดียวที่มันสามารถรวมเป็นบล็อกไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> หมายถึง เหมือนกับผมมาดูเลย stack ของหมายถึงคือเก็บของรวมมัน64บล็อกเลยนะแบบคล้ายๆ64บล็อกแบบ ปกตินี่นะแต่จังหวะนี้ก็เปลี่ยนไปนะเดี๋ยวจะพาไปดูเลยมีอะไรบ้างมา หนังสือ64อยู่แล้วใช่ไหมมันก็เป็นของตัวนาคอมใช่ไหม แต่ถ้าเป็นในเจ้า Ender Pearl ใช่ไหมครับ มาดู64 what the fuck เมื่อก่อนมัน16อันใช่ไหมตอนนี้เป็น14 64นะ ถ้ายังไม่พอเตียงที่มันใช้แค่เพียงหนึ่งอันมาดูกันนะ64เหมือนกันนะคือไม่ bug นะคือมันเป็น64นะมันเป็น add-on นะ 1.7 นั่นเอง 1.7 1.17 จุด อะไรวะ 1.7 จุด ลืมแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง 1.7 1.17.02 นั่นเองก็เป็น Minecraft นี่นะฮะก็เป็น Ender Pearl ก็ปกติเลยนะ ใช่ปกติ คือมันจะมีแค่นั้นนะมันมีหลายอย่างมาก ถังน้ำนี่ไม่ได้เพราะว่าได้แค่ทีละหนึ่งถังแต่เป็นในนี้ครับเป็น16อัน ผมไม่มั่นใจนะมีกี่อย่างนะที่สมมติดาบไอ้พวกไอ้นี่ได้นะเป็น64อันใช่ flint and steel เราจะมาดูกันว่าอันไหนบ้างมา อย่างแรกเตียงรู้ใช่ไหมครับ Ender Pearl Ender Pearl รู้แล้วใช่ไหมครับโอเคมาดูกันว่าอะไรบ้าง ชุดเกราะไม่ได้แน่นอนครับผมรู้ และที่สำคัญยังมีอันนึงนะที่ได้นะก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึง มันคือโต๊ะ enchant นั่นเองรู้นะไม่ใช่โต๊ะ enchant ดิหนังสือสมุด enchant ได้ทุกเล่มนะคือมันเป็น64เลยเป็น stack ของ หมดเลยนะ เดี๋ยวผมขอหาดูก่อนนะแบบอะไรบ้างที่มันเป็นมัน ที่น่าสนใจอยู่มันก็ไม่มีกี่อันหรอกครับเพราะมันเป็น add-on ที่ stack ของให้มันได้เยอะขึ้นนะคือมันจะประหยัดพื้นที่ขึ้นนะครับก็เป็น add-on ที่ดีเหมือนกันนะ ที่ป้ายนี่ได้เท่าไหร่วะ64ก็ใช่เหรอ64ไม่ใช่สิป้ายสมมติ16ใช่ไหมครับท่านผู้ชมใช่16อันคือตอนนี้มันเป็น64นะโอเคก็สุดยอดอยู่ เดี๋ยวขอหาดูก่อนนะครับมีอะไรบ้างที่มัน แน่นอน N I I N I Ender ไอ้ไอ Ender
รีบไปหาประตูมังกรในดีเอ็นนะ
เป็น64เหมือนกันนะก็64ทุกอันเลยเฮ้ยคุณสุดยอดอ่ะคือตามจริงมันคราฟได้ทีละอันใช่ไหมมัน stack ของได้ทีละอันไอ้รางรถไฟนี่ stack ของได้ทีละอันเองใช่พอผมมี add-on นี้ก็ช่วยได้เยอะมากเลยครับท่านผู้ชม เรามาดูพลุกัน พลุก็14ก็ปกตินะเออใช่ ผมจะพยายามหาอันที่ว่าน่าจะว่าไม่ใช่64นะเนี่ย อ๋อนี่ประมาณ16อันถ้าจำไม่ผิดก็คือ16อันนะได้ไหมครับใช่ไหมใช่ใช่ใช่16อัน name tag ก็ปกตินะครับ ผมจะพยายามหาดูว่ามันมีอันไหนบ้างที่มันแปลกๆตา แน่นอนเรือนี่ก็64อันครับทุกลำเลย64อันก็สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม สุดยอดมากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอหาดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างที่มันสเต็กของนะ เฮ้ยหน้าตาของไอ้เจ้านี่เปลี่ยนไปกันด้วยนะ <laughs> รู้สึกว่า resource pack มัน bug ๆนะฮะ ใต้เอ็นท่านผู้ชมเห็นนะ เฮ้ยก็64อันนะ ตามจริงไม่ใช่สิครับมันต้องมัน เฮ้ยคบเพลิงนี่เปลี่ยนนะคบเพลิงนี่เปลี่ยนเป็น64อันแล้วโอเค เมื่อก่อนมันจะขึ้นทีละอันใช่ไหมท่านผู้ชมอันนี้เป็น64แล้วโอเค มันก็เป็นของตัวของ add-on นะมาเรามาดูของน้ำผึ้งนะ มาอยู่ที่ add-on อีกครั้งนะครับก็ตอนนี้ผมก็ไปคุยเมื่อกี้ญาติไปเยี่ยมบ้านเฉยๆครับโอเค เราจะมาดูกันว่าขวดน้ำผึ้งได้เท่าไหร่ อ๋อแสดงว่า64เมื่อก่อนมันได้แค่ทีละ16นะนี้แสดงว่ามันเปลี่ยนนะพอใส่ add-on นี้ ก็สุดยอดนะเฮ้ยแต่ว่าอย่าลืมไปมีขวดน้ำยาด้วยนะ64อันนี่ night vision 64 jump boost speed 64คือมัน stack ของ64หมดเลยนะคือขวดยาแบบนี้64ใช่ไหมพอตักน้ำเป็นแบบชุดๆเลยนะเป็น64หมดเลย ก็สุดยอดเลยนะท่านผู้ชม คือขนาดยาปลายัง64เลยนะดูนะ เฮ้ยขนาดยาปลายัง64เลย ก็สุดยอดเลยนะท่านผู้ชมอุ้ยยาสโลหิงก็64เหมือนกัน ก็64อันเลยนะ โอ้ซอมบี้เด็กออกมาดิมาห้าวเหรอห้าวเหรอโอ้ยตายโอ้ย creeper เกือบตายเมื่อกี้ <laughs> อันตรายจริงๆ monster เมื่อกี้64อันทุกอันเลยนะท่านผู้ชมคือ64จริงมันไม่ได้ bug อะไรเลย เห็นไหมน้ำผึ้งก็ พอกินไปก็เห็นไหมก็ลดทีละหนึ่ง นี่ night vision ลองกินนะ เห็นไหมก็ลดทีละหนึ่ง นี่คือยา speed ปลารัวๆ โอเคครับท่านผู้ชม แล้วก็ ender pearl นี่ก็64เหมือนกันนะก็ทำไม่รู้ทำไมมันต้อง64เห็นไหม ตอนนี้ก็ใกล้ตายใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว แล้วก็เรือนี่ก็64เหมือนกันก็สำหรับคนที่อยากจะทำพวก map มินิเกมต่างๆหรือพวกคนเอาชีวิตรอดอ่ะมันก็เหมาะเลยนะสำหรับอันนี้ใช่ เหมาะมาเลยนะครับกับคนที่เหมาะจะเอานำไปชีวิตรอดหรือทำมินิเกมต่างๆ แบบโดดข้ามในว่าเหมือนพี่ดีมนะไม่ใช่พี่ดีมสิดีเมอร์คนหนึ่งที่ว่าเป็นยูทูบเบอร์ฝรั่งนะ ที่ว่าเขาทำ challenge อะไรสักอย่างเนี่ย ผมเองก็ทำอยู่ ที่กระโดดข้ามลาวาแบบเนี้ยแบบเหมือนแบบผมเนี่ยเมื่อกี้แต่ผมทำไม่ได้นะ เขาเล่นในคอมเราเล่นในมือถือก็ต้องเข้าใจนะ เตียงนี้ก็64เหมือนกันนะดูเลย ก็ช่วยในการประหยัดของพื้นที่ต่างๆนะมันก็ไม่เปลืองพื้นที่เท่าไหร่ เหมือน Minecraft ปกติที่มันมี add-on นี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เห็นไหมโอเค ไปสู่การลง add-on เลยไป นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน add-on ที่มีชื่อว่า Stack นั่นเองนะ Stack ของเวอร์ชัน1.7 นั่นเองนะครับโอเค ก็จะเป็น Stack ของต่างนะที่ว่าแบบของที่มันวางในบล็อกเดียวแบบมันหนังสือ enchant อะไรพวกนั้นนะเนี่ยนี่มันมีหลายอย่างแบบหนังสือ enchant ขวดน้ำยาโอ้โหหลายอย่างมากครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีพวก หลายอย่างนะครับมี Ender Pearl อะไรต่างๆเนี่ยมีเตา ทอส เนี่ยวางสามารถวางซ้อนได้โอ้โหไม่ก็ได้โคตรโกง วัด โอเค ขอโทษขอบ้านไหมครับเมื่อกี้ผมไม่รู้กดหาอะไร เห็นไหมหนังสือ enchant ไม่ต้องอะไรมากเตียงก็เหมือนกันนะ คือของเป็น stack หมดเลยนะโอเค ก็จะมีอะไรต่างๆข้างล่างเนี่ย ในกรณีการคอมเมนต์ของเจ้าของ add-on นะโอเค ให้เลือก add-on zip แล้วกันนะนี่อันสองอันที่สองนะฮะ ผมรอสักครู่มันกำลังดาวน์โหลดอยู่ ตอนนี้จ้าต้องขอไปนะครับ โปรดรอสักครู่ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงให้เราโหลดเสร็จก่อน พอได้หน้าตาแบบนี้ให้กดปุ่มสีเขียวๆข้างล่างนะฮะนี่การข้างล่างนี่แหละ พอได้หน้าตาแบบนี้ก็กดดาวน์โหลดได้นะครับ โอเคเข้า EE File Explorer นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ EX File Explorer แล้วครับ ต่อไปให้กดที่รูปเปอร์เซ็นต์นะตรงนี้ พอกดรูปเปอร์เซ็นต์แล้วก็กดที่ดาวน์โหลด กดแล้วสักครู่ อันนี้ไม่ใช่นะไฟล์นี้ไม่ใช่ กดทิ้งเลย นี่คือไฟล์ของ Lucky Block นะ มันไม่เกี่ยว เมื่อเห็นไฟล์ stack นี้นะ นี่ stack นี้ stack นี้นี่ stack นี้นะครับท่านผู้ชม พอเห็นไฟล์ stack แบบนี้ก็ให้พิมพ์เป็นชื่อ add on นะ M C A B B O N add on แล้วก็กดตกลงนะฮะ กดสักครู่ครับ โอเคพอได้หน้าตาแบบนี้ก็กดที่รอเลยนะฮะ
ก็อยู่ใน Minecraft เรียบร้อยแล้วตอนนี้รอสักแป๊บนึงกำลังโหลด Minecraft เข้าอยู่
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ใน Minecraft เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังโหลดโลกสักแป๊บนึงไม่ใช่โหลดโลกสิ
ต้องรอสักครู่ครับ เราต้องโหลดใจด้วยใน Minecraft
เข้าใน Minecraft ตัวเกมมันเลยเออนะ เออใช่ครับ
รอสักครู่
ก็ตอนนี้ผมก็กำลังเข้านะครับ add-on กำลังจะเข้านี่นะครับ
เดี๋ยวสักพักนึง
รอสักครู่ครับ
ต้องไม่ใช่
เป็น add-on สเต็กของนี่ก็เหมาะสมกับการเอาชีวิตรอดมากเลยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาแล้ว โอเคก็ได้แต่นี้ก็ รอก่อนให้หน้าตาออนขึ้นก่อนนะฮะ
ตัวนี้ก็ 90 แล้ว ตอนนี้เข้า Minecraft แล้ว โอเค
โอเคพอได้ออนแล้วก็กดสร้างโลกเลยครับได้แค่ไม่ได้ resource pack นะ texture pack ได้
มันจะขึ้นเป็น texture pack นะ
แค่นี้
ไม่ใช่ resource pack resource pack ไม่มีนะครับ
ได้เดียวนะ โอเคกดที่นี่เอโวกดสร้างโลกอะไร สร้างโลก
resource pack สิ ไม่ใช่ texture pack เออใช่
กดแล้วสักครู่ครับ
พอเข้าแล้วกดสร้างรูปครับ กด Create New World
โอเคตอนนี้ก็อยู่ใน
กดสักครู่ครับ
Minecraft ร้อย ให้เราไปหาที่ resource pack นะ
รอสักครู่ครับผม
ใช่ไหมใช่ครับนี่ resource pack
พอได้หน้าตาแบบนี้แล้วก็กดสร้างรูปครับ แล้วก็กดไม่มีครับ ต้องเป็น resource pack นะ แล้วก็กดข้างล่างครับแล้วก็กดอันแรก โอเค แล้วคุณอย่าลืมเปิด US Mental ด้วยนะครับจำเป็นต้องเปิดทุกอันนะ แล้วก็อย่าลืมเปิดไอ้เจ้า EXP อย่างเนี้ยเปิดด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆสำหรับนี้ บ๊ายบาย